สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครที่มารับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Best เอ วี นะครับ ทำกินเที่ยว by Best เอ วี วันนี้มีอันนี้มาแล้ว คลิปเด็ดประจำช่องของพวกเรานะครับ แก้วก็ อันนี้เป็นน้ำไม่ใช่สไปซ์นะ คล้ายๆสไปซ์แต่ไม่ใช่ มันไม่มีของแช่เย็นก็เลยซื้อมา ไข่ดิบนะครับกับสไปซ์ โอ้ ตอกลงไปแล้ว โอ้ โคตรพุ่งเลย เลมอน กินแห้งไม่คาวเฉยเทลงไปแล้วครับ มันโดบนะครับ นี่ครับ อันนี้ขึ้นมาถ่ายบนห้องเลยนะ กลัวมันจะน้ำหวานมันจะหกใส่ห้องมันจะมดมา หวาน ไข่แดงไข่ขาวไปก่อนนะเมื่อสักครู่ อืม สุดยอด เติมน้ำหวานลงไปนิดหนึ่งล้างคอ เนี่ยครับ กินง่ายๆเรากินทุกวันนะครับ มันจะขุ่นเข้มนะครับ ใครที่มารับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับ ไปดูคลิปอื่นๆคลิปกินอาหารให้ด้วยนะเพื่อนๆ ยอดวิวไม่ค่อยดีเลยครับช่วงนี้ คลิปไม่ก็หายเมื่อวานนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่หายเลยเมื่อวานหายไปไหนไม่รู้ เนี่ยตัวที่กันกันลมนะครับ อืม สุดยอดหวานเจี๊ยบ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขุ่นเข้มนะครับ ถ้ามีกระเทียมโทนก็ได้ กินกระเทียมโทนก็ได้เพื่อนๆ กระเทียมโทนหรือกระเทียมไทยก็ได้ที่เป็นหัวเล็กๆนะครับ เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ เราต้องออกกำลังกายทุกวันด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่กินอันนี้เฉยๆ ผมก็วิ่งทุกวัน วิ่งนะครับ วันละ สี่ห้า โลก็ว่ากันไปนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์หน่อยครับ คอมเมนต์มาพูดคุยครับ ขุนเข้มนะครับ ขุนเข้ม ตอนเช้านี่ขุนแน่นอนครับ จะไม่ใส่นะ สวัสดีครับ